คุณต้องไปให้ถึงคำว่า support support แปลว่าอะไรคะ ช่วยเหลือใช่ไหมต้องไปให้ถึงช่วยเหลือนะคะ อย่าเพียงแต่ว่าได้ยินว่าเขาถามอะไรมาแล้วเราก็ตอบไปมันเร็วเกินไป มันเร็วเกินไปเนาะแล้วยิ่งจังหวะนั้นนะเป็นจังหวะที่เราโดนลูกค้าเจ้าอื่น หรือโดนปัจจัยอื่นมาทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดคุณรู้ไหมว่าคุณก็จะไปเผลอหงุดหงิดใส่ลูกค้าเหมือนกัน แต่มันก็ไม่แฟร์กับลูกค้านะ ที่เขาเดินเข้ามาหาคุณเป็นคนแรกของวันน่ะ แล้วคุณไปพูดทำร้ายจิตใจเขาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันน่ะ มันไม่แฟร์กับเขาเหมือนกัน คุณอาจจะเจอลูกค้ามากี่คนไม่รู้หรอกแต่ลูกค้าเขาเป็นเจ้าใหม่ของคุณเสมอ ขอให้คุณจดจำแบบนี้ค่ะส้มทุกลูกต้องหวานเสมอ ลูกค้าที่เจอคุณน่ะ ลูกค้าที่เจอคุณส้มทุกลูกต้องหวานเสมอ อย่าให้ส้มเนี้ยมันผ่านการทุบตีจนมันช้ำจนมันเน่า ลูกค้ากินส้มลูกนั้นแล้วมันไม่อร่อย เห็นไหมคะส้มทุกลูกที่เราให้กับลูกค้าต้องหวานเสมอ ลูกค้าก่อนหน้าทำเราเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหน ลูกค้าเจ้าต่อไปคุณต้องบอกตัวเองว่าฮึบขึ้นมาเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าส้มลูกเนี้ยมันหวานกับเขาเสมอ โอเคไหมคะนี่แหละคือ Service Mind สิ่งที่ครูพูดคือทฤษฎีหมดเลยนะคะ แต่ครูเปลี่ยนเป็นคำพูดที่มันเข้าใจง่ายให้กับพวกคุณนั่นแหละเนาะดังนั้นเวลาที่เราเจอคำถามอะไรจากลูกค้าก็ตามอะค่ะเมื่อถามแล้วนอกจากฟังฟังแล้วไปให้สุดคือต้อง support ช่วยเหลือเขา แล้วช่วยเหลือเขาอะต้องช่วยเหลือเขาในจุดที่เขายืนด้วยนะ พี่ฝนโอเคไหมเวลาเราเจอคำถามอะห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน ต้องไปยืนในจุดยืนกับเขาที่เขายืน แล้วส้มทุกลูกก็ต้องหวานเสมอ อย่ามองว่าฉันตอบคำถามนี้มาเป็น4-5 ปีละ แต่ลูกค้าคนนี้เพิ่งเดินเข้ามาในออฟฟิศคุณเองอะใช่ไหมส้มทุกลูกต้องหวานเสมอไงคะ